เลยค่ะ
โอ้ยหีบนี่ก็จังสีเนาะ
โอ้ โอ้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 ดูน้ำยางป๊าดกรีดยางทำไมเนียนจัง
น้ำย่างเอาดู
เฮ้ยสุดยอด ปุ๋ยน้ำของเราน้ำยางข้นไหม
คนดูละ
เออ
คนที่อยู่ดอก
ข้นดีนะคะเห็นไหมคะมาใกล้ๆสิคะดูน้ำยางเลยค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะอันนั้นได้กี่มีดแล้ว3 มีด
สามมีด
อ๋อ3 มีดแล้วนะคะไปเราไปอีกต้นกรีดต้นต่อไปดีกว่านะคะสมบูรณ์มากเลยค่ะต้นใหญ่มาก อันนี้ยางกี่ปีคะ
อย่าถามไปจะกี้มันร่นแล้ว
มันโดนแล้วนะคะมันนานแล้วนะคะกรีดเลยค่ะป้าเก๋ว่าเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่ใช้ปุ๋ยน้ำของเรา
อ้าวกันนิ่มดีอยู่ละ
หน้านิ่มใช่ไหมคะ
เออนาดีนี่อยู่ดอก
ใช้รอบเดียวใช่ไหมคะ
จ้า
เพิ่งใช้รอบเดียวเองนะคะดูเอาค่ะมาดูใกล้ๆเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้กรีดยางทำไมหน้ายางสวยจังเลย <laughs> ทำไมฝีมือขนาดนี้ไปดูของคุณกุ้งนี่หมุนแอบแยบนะคะไม่สวยขนาดนี้เห็นไหมคะยางของท่านท่านไหนอยากได้น้ำยางข้นน้ำยางไหลเสมอแบบของป้าเก๋ก็ต้องเอาปุ๋ยน้ำเราไปใช้นะคะ ขออีกต้นหนึ่ง ค่ะโอ้ หน้ายางนี่โอ้โหสวยมากแล้วก็นิ่มมากนะคะเห็นไหมคะจะไหลตามมีดเลยนะคะดูเอาดูเอาดูเอา โอ้โห น่าน กี่มีดแล้วเนี่ย
สาม
3 มีดได้2กระแป้งนะคะ
สามมีด
ดูเอาดูเอา เมื่อคืนกรีดไหมคะ เมื่อคืนก็กรีดไปแล้วนะคะตอนเช้ามาก็มากรีดซ้ำให้ดูอีกรอบนะคะ ค่ะโอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะท่านไหนสนใจก็ติดต่อครูกุ้งมาได้นะคะแล้วก็ครูกุ้งก็จะตอบทางไลน์ทางแชทให้ตอบ inbox ให้เลยนะคะโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า